สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mango's Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Luigi Mansion 3 เนาะ1กับ 2 ไปไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่เคยเล่นเหมือนกัน สืบเนื่องมาจากว่าคุณลุยจิเนี่ยได้รับการ์ดเชิญนะคะ เพื่อให้ไปพักผ่อนยังคฤหาสน์หรูซึ่งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลมากเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหรูหราสักแค่ไหนเอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงคฤหาสน์หรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มลงมาด้วยเจ้าหญิงพีชก่อนเลยนะคะ Lady First และตามด้วยคุณ Mario นะคะ <laughs> น้อง Toad ทั้งสองก็คอยช่วยขนข้าวขนของลงมานะคะ บอกเลยว่าน่ารักที่สุด เอ้าสรุปมี 3 นะคะน้อง Toad และก็ปิดท้ายด้วยคุณลุยจินะคะ ลงมายืดเส้นยืดสายนิดนึงใครที่เดินทางบ่อยๆนะคะ ก็จะเข้าใจดีว่าเส้นมันยึดค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาขนสัมภาระของเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่า เข้ามาถึงนะคะ เราก็ตรงไปที่ล็อบบี้เลย
Welcome ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Last Resort นะคะ คุณพร้อมที่จะเช็คอินหรือยัง
เราก็ตอบไปเลยว่า yes
ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติสู่ The Last Resort
และนี่ก็คือคุณเฮเลนเกรฟลีนะคะ แค่เห็น costume ก็รู้เลยว่านางคือเจ้าของโรงแรมคฤหาสน์หรูแห่งนี้แน่นอน
ฉันดีใจอย่างสุดซึ้งเลยที่คุณตัดสินใจตอบรับคำเชิญของฉัน เดี๋ยวขออนุญาตลงไปต้อนรับแขกผู้มีเกียรติอย่างใกล้ชิดนิดนึง You all must be very tired. Come เดี๋ยวฉันจะพาไปดูห้องของพวกคุณกัน
ถือว่าเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากเลยนะคะ เจ้าของมาด้วยตัวเองเลยรู้สึกตื้นตันใจมาก
โอ้ เรื่องสัมภาระไม่ต้องกังวลไป เรามีพนักงานสุดแสนจะพิเศษที่คอยดูแลของเรานี้ให้คุณเป็นอย่างดี นับแต่นี้ไปคุณคือแขก VIP ของเรา และเราก็ได้เตรียมประสบการณ์ระดับ First Class ไว้ให้คุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Shall we get going?
Let's go. Hi.
เป็นไงบ้างคะทุกคนได้อารมณ์ของความเป็นเจ้าของโรงแรมไหม <laughs> ตอนนี้ชาวแก๊งก็เริ่มทยอยกันเข้าลิฟต์อย่างเป็นระเบียบนะคะ น้องพอทพับก็ไปด้วยเช่นกัน ลิฟต์นี้จุคนได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของห้องพักของพวกเรานั้นอยู่ที่ชั้น 5 นะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแก่ชาวแก๊งมากเลยนะคะ ที่คุณเฮเลนได้พาทัวร์ห้องด้วยตัวเองเลย
ในส่วนห้องพักของคุณมาริโอ ลุยจิ พีช ก็จะอยู่ทางด้านขวามือของลิฟต์นี้เลยนะคะ และในส่วนห้องพักของชาว Toads นั้นเราก็ได้เตรียมไว้เช่นกัน ฉันก็ยังหวังอีกว่าพวกคุณจะ enjoy กับการเข้าพักในครั้งนี้ และฉันกล้าพูดเลยว่าคุณจะจดจำมันไปตลอดชีวิตของพวกคุณ
รู้สึกเหมือนพากย์ไปพากย์มาแล้วเสียงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆปะ เอาละค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มที่จะแยกย้ายเข้าห้องใครห้องมันเนาะ พักผ่อนอาบน้ำอาบท่าอะไรงี้ และในส่วนของคุณลุยจิและน้องพอตเตอร์พับก็พักในห้องเดียวกันนะคะ เป็นดูโอดูใจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะ เกิดอะไรขึ้นก็จะได้แบบร่วมด้วยช่วยกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเช็คสัมภาระของคุณลุยจิหน่อยดีกว่าว่าขนอะไรมาบ้างนะคะ กระเป๋าใบใหญ่ใบโตเนาะ ก็มีหนังสือและไฟฉายนะคะ ดูเป็นคนที่เตรียมพร้อมนะ แล้วก็เสื้อผ้าอีกชุดนึงสำหรับเปลี่ยน โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปดินเนอร์กันนะคะ ก็ให้คุณลุยจิพักผ่อนสักนิดนึงก่อนเนาะ เนื่องจากว่าเป็นที่รู้กันการเดินทางไกลนั้นเป็นอะไรที่เหนื่อยมากเลยทีเดียว แม้ว่าจะได้งีบบนรถมาแล้วก็ตามนะ มันก็เป็นการงีบที่ไม่มีคุณภาพนะคะ ก็ต้องพักผ่อนอย่างเต็มตาโดยการนอนบนที่นอนนะคะ <laughs> คือไม่ทันอ่านทุกคนกลางปุ๊บหลับเลยจ้ะเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ ยานอนหลับที่ดีที่สุดในโลกใบนี้ก็คือหนังสือนั่นเองค่ะ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเจ้าหญิงพีชกรีดร้องพอคุณลุยจิสะดุ้งตื่นขึ้นมาปุ๊บทุกสิ่งอย่างในห้องก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวเราไปสำรวจข้างนอกกันหน่อยดีกว่าเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงเปลี่ยนไปดำมืดได้ขนาดนี้จากคฤหาสน์หรูหราหมาเห่ากลายเป็นบ้านร้างได้ยังไงนะคะมันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆเลยเอาละค่ะมันดูแบบสยองไปหมดเลยนะทุกคนดูสิเก่าคำคลือไม่ไหวทันใดนั้นลิฟต์ก็เปิดขึ้นอย่างน่าสงสัย คุณเฮเลนเกฟลี่นั่นเอง
โอ้ฉันแทบจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าฉันต้องการให้คุณตอบรับคำเชิญของฉันมากแค่ไหน มีใครบางคนที่ฉันคลั่งไคล้มากๆ เขาเป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งให้ฉันผุดไอเดียที่แสนวิเศษนี้ขึ้นมา อย่างเช่นการเชิญพวกคุณมาที่นี่ไงล่ะ ฉันเนี่ยนะเป็นแฟนตัวยงของเขาเลยล่ะ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่สุดแสนจะวิเศษที่ฉันจะแนะนำให้เขารู้จักกับยูนั่นแหละลุยจิ And I hope you're ready.
Surprise ลุยจิ It's me King Boo หัวล้านนั่นน่ะมันทำซะไม่ในแลบของมันนะ คุณเฮเลนเกรกลีย์เนี่ยอยากจะเจอฉันแทบใจจะขาด ดังนั้นคุณเฮเลนก็เลยปล่อยฉันออกมาเป็นไงฟังดูโชคดีใช่ไหมล่ะ Anyway ฉันก็ไม่คิดหรอกว่าพวกนายจะมาที่นี่กันจริงๆ งั้นจริงๆแล้ว การแก้แค้นของฉันก็ใกล้ที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้วสิ อุ้ยลุยจินี่มันได้เวลารวมตัวกันของครอบครัวอีกครั้งแล้ว
Oh no!
และแน่นอนฉันเก็บอันที่พิเศษที่สุดไว้ให้นายอยู่แล้ว
ณจุดนี้นะคะเราก็ต้องทำการวิ่งหนีคิงบูเพราะว่านางเนี่ยมีภารกิจที่จะเอาเราเข้าไปในกรอบรูปให้ไปอยู่กับชาวแก๊งของเราเนาะมาได้เลยไม่งั้นใครจะช่วยชาวแก๊งออกมาถ้าเราโดนจับได้นะคะเราต้องทำการวิ่งหนีสิ่งกีดขวางต่างๆที่ขวางทางอยู่นะคะและทีนี้เราก็เจอช่องลับจนได้มันเป็นทางเดียวที่เราจะรอดนะคะก็คือต้องโดดลงไปเท่านั้นพูดได้เลยว่าเราเนี่ยคือความหวังของหมู่บ้านนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ลุยจิก็ฟื้นจากการสลบสลายที่ยาวนานนะคะนานเพียงใดก็ไม่ทราบได้เช่นกันเนาะคิดว่าน่าจะเป็นการลงมาจากทางปล่องที่เชื่อมสู่ห้องซักผ้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหาทางช่วยเพื่อนๆชาวแก๊งของเราได้ยังไงบ้างเนาะและพาทุกคนออกไปอย่างปลอดภัยนะคะเราก็โชคดีว่ามีไฟฉายนะติดตัวมาด้วยเดี๋ยวเรามาเริ่มสำรวจกันก่อนเลยดีกว่าเนาะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่จุดไหนของคฤหาสน์ละจะได้เป็นแนวทางว่ามันจะออกทางไหนได้บ้างไปช่วยเพื่อนตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้เนาะทางด้านนี้ก็มีเพชรอยู่ในเครื่องซักผ้าอยู่อันนึงเนาะเป็นสีเขียวใช่ไหมนะคะและตรงนี้ก็มีน้องพอเทอร์พับอยู่นะคะเราก็ตามน้องไปเลยน้องก็คือไกด์ดีๆนี่เองนะคะจะคอยนำทางเราเป็นไกด์ให้ว่าเอ้ยมันต้องไปทางไหนทำอะไรเนาะก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นผู้แนะนำการเล่นของเรานั่นเองนะคะน้องได้เข้าไปทางนี้เนาะเราก็ตามน้องไปเลยจ้า ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาแล้วนะคะดูท่าทางแล้วน่าจะเป็นโรงจอดรถนะคะก็จะเดินตามน้องไปเลยเนาะนี่มีการเคลื่อนไหวของรถคันนี้นะคะเราต้องทำการเปิดละดูท่าว่าข้างในเนี้ยมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่เป็นที่แน่นอนนะคะเราว่ามันต้องมีอะไรมากกว่าน้องพอเทอร์พับใช่ปะนี่ไงมันคือเครื่องดูดฝุ่นนะคะอุปกรณ์ทำมาหากินของเรานั่นเองทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะทำการใช้อย่างไรนะคะ ตอนนี้ก็ได้เครื่องดูดฝุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสำรวจกันก่อนเลยดีกว่าว่า ตอนนี้เราอยู่จุดไหนละนะคะสำหรับในส่วนของหนูนั้นเนี่ยก็จะมีเหรียญอยู่ในตัวเนาะเราก็ทำการ สาดไฟก็ได้หรือว่าจะดูดก็ย่อมได้เช่นกันแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะ นี่เห็นไหมก็ดูดปุ๊บเราก็จะได้เหรียญนะคะ ในส่วนของเหรียญนั้นก็สามารถที่จะนำไปซื้อไอเทมต่างๆได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บให้ได้มากที่สุด ในส่วนของเกมนี้นั้นนะคะ ก็ต้องใช้ไหวพริบกันนิดนึงค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะ มีความนวดสมองต่างๆนะคะ และเพชรนี้นั้นก็จะมีการเก็บเป็นคอลเลกชันของแต่ละชั้นเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น B1 ก็จะมี เพชรเป็นรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ 6 สีนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆสำรวจไปตามที่ต่างๆว่ามันมีอะไรตรงไหนบ้างนะคะ รับรองว่าซีรีส์นี้นะเนี่ยทุกคนจะได้เพชรครบทุกชั้นอย่างแน่นอนเลย เอาละค่ะ ในส่วนของโรงจอดรถก็น่าจะไม่มีอะไรละนะคะ เราจะไปสำรวจห้องอื่นกันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าลิฟต์ของชั้น B1 นะคะ ก็จะมีประตูกลไกแบบนี้เลยดูมีความวิทยาศาสตร์วิทยาใจนะเราก็จะทำการสาดไฟเพื่อปลดล็อกประตูนิดนึงเอาละค่ะ เราไปสำรวจห้องต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของห้องนี้นั้นก็จะมีตู้หยอดเหรียญเช่นนี้เลย เช่นเดิมค่ะ ถ้าเจอปุ่มแบบนี้เราก็จะทำการสาดไฟฉายเข้าไปเนาะ เราก็จะมีเงินเด้งออกมา ในส่วนของตู้นั้นเนี่ยก็จะมีกลไกอื่นๆอีก เดี๋ยวเราจะแวบกลับมาทำให้ดูนะคะ ว่านางมีกลไกอะไรซ่อนอยู่ ในส่วนของรอยร้าวต่างๆนะคะ ถ้าสามารถกดเข้าไปอยู่ได้ก็เป็นคำใบ้ว่ามันจะมีห้องอะไรที่ติดอยู่กับห้องที่เรากำลังอยู่ในตอนนี้เนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อมาอีกนิดนึงเนาะ ก็จะเจอห้องใต้บันไดนะคะ มีอะไรซ่อนอยู่ขอดูนิดนึงได้ไหมก็มีเศษขยะเหรียญเล็กน้อยนะคะ มีใยแมงมุมเราก็ทำการดูดปุ๊บเราก็จะเจอสิ่งนี้ค่ะทุกคนหีบสมบัติ ไม่แน่ใจว่าเปิดยังไงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยแวบกลับมาละกัน อาจจะต้องมีกุญแจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาแน่นอนไว้ว่ากันเนาะ พอเราขึ้นบันไดมาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอประตูเช่นนี้เลย ขออนุญาตเปิดเลยนะคะ จะได้รู้ว่าเชื่อมไปทางไหนเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณหน้าลิฟต์ชั้น1นะคะ เป็นอะไรที่แอบหลอนนะทุกคน มีกระโหลกกระโหลก เอ้ย ทางด้านนี้มีเพชรทุกคน เป็น Perfect Diamond Cut นะคะ ก็จะเป็นทรงนี้เลยในส่วนของชั้น1 คิดว่าน่าจะต้องมี 6 ชิ้นเช่นกันเนาะ เนื่องจากว่าเรายังไม่สามารถเอานางออกมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแวบกลับมาจัดการกับนางอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของของทางด้านนี้นะคะ เราก็สามารถดูดเพื่อเก็บเงินได้เช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่ 465 เหรียญละ เอาละค่ะทุกคน เกิดเรื่องเกิดราวอีกแล้วนะ คุณผีเนี่ยทำการปิดประตูแบบปิดตายเลยจ้ะ ลุยจิก็คือช็อกซีนีมาไปหนึ่ง <laughs> น้องหมาน่ารักมากเลยอะทำการเช็ดตูดอยู่ทุกคน โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย เช็ดตูดอยู่ก็โดนไล่ นางผีผู้นี้ จากที่ทุกคนเห็นในหลาย ๆ สถานการณ์เนาะ จะเห็นได้เลยว่าลุยจิเนี่ยเป็นคนที่กลัวผีมากนะคะ คือประมาณว่าเป็นคนขี้กลัวอะไรก็กลัวขี้ตกใจกระต่ายตื่นตูมสุดๆไปเลยนะคะ ฉากนี้ก็เป็นประมาณว่าเขาก็จะสอนให้เราทำการจัดการกับผีต่างๆนะ เราก็จะทำการดูดนางเลยจ้ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็กด A ย้ำๆๆๆๆเพื่อเป็นการฟาดผีนะคะ นี่ เอาละค่ะ อีกตัวนึงก็เห็นแล้วนะคะ เรียกพวกมาจะมากันให้หมด
ผู้นี้เจ้าลุยจิเนี่ยดูซิมันมาก่อเรื่องก่อราวในคฤหาสน์ของเรา
โอ้โหนี่ถ้าสมมติเขาถึงตัวเราเราก็จะโดนนะคะ20แต้มเนาะในส่วนของหัวใจนั้นเราก็จะลดไปเลยนี่อันดับแรกนะคะวิธีจัดการกับผีเราก็ต้องทำการสาดไฟฉายใส่นางก่อนและนี่ก็คือ trick อีก trick หนึ่งนะว่าพอเราดูดเสร็จปุ๊บเราสามารถดูดนางไปฟาดกับผีอีกตัวหนึ่งได้เช่นกันนะคะก็จะทำให้ผีตัวแต้มชีวิตลดลงด้วยเป็นอะไรที่จัดการผีได้รวดเร็วมากขึ้นมาทุกคนเราไปสำรวจในส่วนของล็อบบี้กันต่อเลยดีกว่านะคะอูได้หัวใจมาหนึ่งและทีนี้เราสังเกตเห็นอะไรทุกคนกุญแจจ้ามันต้องเป็นปริศนาอะไรสักอย่างแน่นอนและในส่วนของปุ่มสีเขียวแวบๆนั้นก็ให้เดาว่าน่าจะต้องเป็นเพชรนะคะเพราะว่านางต้องแบบเปิดยากนิดนึงไงในส่วนของเพชรนั้นนะคะขออนุญาตแจ้งนิดนึงว่าหัวใจเราเนี่ยมันจะสูงสุดแค่99เท่านั้นนะคะไม่สามารถเกินกว่านี้ได้แต่เราสามารถมีหัวใจได้ทั้งหมด3ครั้งด้วยกันเนาะแต่เดี๋ยวเขาจะบอกเรานะคะว่าสามารถใช้ยังไงในส่วนของหัวใจที่มากกว่านี้นั้นเนาะนี่ได้แล้วจ้าทุกคนในส่วนของเพชรที่ล็อบบี้นะคะก็จะมีความสีม่วงสีใจเช่นนี้เลยเดี๋ยวเราจะทำการเก็บนางเนาะสำหรับใครที่หาเพชรสีม่วงอยู่นั้นก็ให้รู้ว่านางอยู่ที่ล็อบบี้นะคะเลขเข้ามาเลขเข้ามาค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ทั้งหมด605เหรียญแล้วนะคะก็ขออนุญาตทำการเก็บเพิ่มอีกนิดนึงหลังจากที่เราทำการเก็บทุกอย่างจนเกลี้ยงแล้วนั้นนะคะเราก็มาเก็บกุญแจกันต่อเลยจ้ะเดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นกันต่อดีกว่าเนาะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เจอประตูแล้วนะคะที่จะสามารถใช้กับกุญแจที่เรา drop ได้จากล็อบบี้เมื่อกี้เนาะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ภารกิจเพิ่มมาอีกหนึ่งภารกิจแล้วนะคะนั่นก็คือการช่วยศาสตราจารย์elvin grad เนาะเนื่องจากว่าก็โดนจับไว้อยู่ในกรอบรูปเหมือนแก๊งของเราเลยเช่นกันตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีเดี๋ยวเราจะทำการเดินตามน้อง Portal Pup ไปก่อนเลยละกันเข้าห้องนี้เอ้าล็อกทุกคนอ๋อต้องใช้กุญแจนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการหากุญแจเลยห้องนี้ได้ไหมลองเข้าซิเอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในห้องแรกกันแล้วนะคะก็จะเริ่มจากการรื้อเสื้อผ้าไปทีละจุดก่อนเลยนะคะบางทีอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ตามเสื้อผ้าต่างๆเหล่านี้ก็เป็นได้ดูเหมือนว่าจะมีตู้เซฟอยู่หลังโค้ตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะทำการดูดและดึง <laughs> อีกเช่นเคยนะคะ โอเคทุกคนชัดเจนนะคะเดี๋ยวเราจะทำการฉายไฟเลยจ้า เรียบร้อยนะคะตอนนี้เราก็เจอเพชรแล้วอีกหนึ่งก็จะเป็นเพชรรูปไข่นะคะในส่วนของชั้นนี้คาดว่าน่าจะเป็นชั้น2นะคะก็จะเป็นเพชรรูปไข่สีเขียวอยู่ในส่วนของห้องแต่งตัวห้องแรกที่ห้องที่2เนาะมีใครสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ยเนื่องจากว่าในกระจกเงานั้นเราได้ทำการสังเกตเห็นว่ามีไฟสีเขียววิบวิบวับวับอยู่นะคะเราก็จะทำการสาดไฟใส่นางเลยสรุปว่าเป็นกลไกนะคะที่ซ่อนกุญแจไว้นั่นเองตอนนี้เราก็ได้กุญแจละนะคะเพื่อที่อาจจะต้องทำการเดินชนนะคะไม่สามารถดูดได้เนาะเรียบร้อยจ้ากุญแจมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปห้องแรกกันเลยดีกว่าเอาละค่ะออกห้องมา <laughs> ก็ไม่วายนะคะเจอผีเต็มเลยค่ะคือนางก็รออยู่คือประมาณว่านางน่าจะมาทำการแปะโปสการ์ดประกาศจับตัวเรานะคะแล้วก็ทำการสาดไฟเลยจากกลัวที่ไหน แล้วก็ฟาดใส่อีกตัวหนึ่งเลยนะคะฮึบไม่โดนอีกตัวนึงทางด้านนี้นี่ไงนะคะสะใจเหลือเกินโอเคก็จะทำการดูดเรื่อยๆเนาะแล้วก็ฟาดพอเราดูดติดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราถึงจะทำการฟาดได้นะคะอย่าเพิ่งรีบฟาดเนาะต้องดูดให้ติดก่อนโอเคค่ะตอนนี้ก็จัดการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วขออนุญาตเก็บกวาดเล็กน้อยนะคะโอเคค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราก็จะทำการเปิดห้องนี้เลยด้วยกุญแจที่เรา drop ได้มาจากห้องเมื่อกี้นะคะตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคาดว่าน่าจะเป็นห้องเก็บของหรือห้องเก็บกรอบรูปอะไรสักอย่างทางอุ๊บหนูเยอะไม่ไหวขนลุกอะทุกคน ทางด้านนู้นมีตู้เซฟอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการสาดเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาน้องพัทพับก็บอกว่ามาทางนี้ก่อนอย่าเสียเวลานะคะ
Ha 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 ha! Ho ho! Yeah! Let's do it! Uh-huh. Ta-da!
หลังจากที่เราได้ทำการอัพไฟฉายเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะสามารถฉายไฟเป็นสีรุ้งแบบนี้ได้เลยสำหรับภาพที่เป็นสีซีเปียนั้นเนาะเราก็ใช้ไฟฉายรุ้งของเราฉายนางได้เลยค่ะและทีนี้ก็สิ่งที่อยู่ในภาพนั้นก็จะออกมาเนาะทุกคนเห็นแมงมุมสีทองปะอันนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่ได้เงินเยอะมากมายมหาศาลเลยทีเดียวนะคะเยอะกว่าแมงมุมสีดำเนาะทางด้านนี้ก็จะมีห้องลับอยู่ห้องหนึ่งนะคะทุกคนแอบอยู่หลังกำแพงนั่นเองนะใครที่ไม่รู้ก็จะเดินผ่านไปเลยนะคะแอบเศร้าอยู่ทีนี้เราก็จะเดินเข้ามาเก็บสิ่งต่างๆดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะลองทำการใช้อุปกรณ์ของเราที่มีดูนั้นเนาะว่ามันจะเป็นจะไดพ่องนะคะใช้ได้หรือเปล่า feeling เหมือนผีบังตาปะ พอเราฉายไฟเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะก็จะมีลูกแก้วลอยออกมาอยู่3 4 5 6 7 8 ลูกประมาณนี้เลยเราก็ทำการดูดนางเข้าไปค่ะต้องดูดให้ครบด้วยนะทุกคนไม่งั้นคือมันก็จะออกไม่ออกมาเป็นรูปประมาณนี้นะคะและทีนี้เราก็ทำการเปิดได้เลยโดยการกดปุ่ม X นะคะเดี๋ยวเราจะลงไปทำการเปิดด้านล่างเนาะเนื่องจากว่าเมื่อกี้เราก็เปิดไม่ได้เช่นกันนะคะอ๋อทางด้านนี้ก็เป็นประมาณว่าสมบัติต่างๆนั่นเองนะคะเงินทองต่างๆตอนนี้ก็มีอยู่ที่ 6,000 เอา4 2,600 นะคะก็เป็นอะไรที่เก๋กูดเวกูดมากเลยทีเดียวขออภัยในความลิ้นพันกัน <laughs> สมองอองๆอีกแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาทำการช่วยศาสตราจารย์กันเลยดีกว่ามาแล้วนะคะไอหัวล้านที่คิงบูเรียกเนาะ <laughs> นางก็คือน่ารักอยู่นะมีความตัวเล็กแต่ว่าใส่แว่นแบบนี้ไม่ลายหูลายตาหรอคะ
อ่ะลุยจิฉันคาดว่าเธอน่าจะเป็นคนสุดท้ายละที่เหลือรอดอยู่นะที่แห่งนี้ป่ะลุยจิพาฉันไปจากที่นี่เร็วโรงแรมเนี้ยมันเต็มไปด้วยผีนะเราหนีกันเถอะ
No, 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 no.
ว่าไงนะ
Mario.
เพื่อนของเธอถูกจับไปหมดแล้วเหรอ และคุณก็ไม่สามารถทิ้งพวกเขาไว้ที่นี่ได้ งั้นสิ อันดับแรกนะลุยจิก่อนอื่นเราต้องไปที่รถของฉันก่อน เธอสามารถพาฉันไปได้มะเฮ้ย The new poltergeist ที่คุณกำลังใส่อยู่นั่นน่ะ คุณเอามาจากรถของฉันใช่ไหมะ เราต้องกลับไปที่นั่นไป let's go เฮ้ยลุยจิ ดูตรงนั้นสิ ลิฟต์หน้าหนาจะพาเราไปที่โรงจอดรถทันทีเลยไปรีบไปกันก่อนที่ผีพวกนั้นจะตามเราเจอ อุ๊ยลุยจิ เงิน แล้วก็มากซะด้วยสิว้าวเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าที่นี่มันจะอันตรายสักแค่ไหนนะ ฉันเชื่อว่าเงินก็ยังสำคัญอยู่ ผีพวกนี้มันไม่สนใจหรอก หาว่าไงนะ คุณไม่สามารถเอามันไปได้หรอ โอ้ยเยี่ยมเลย ยังไงฉันก็ยังต้องการมันอยู่ดี จับตาดูไว้ให้ดีละกันไง คุณก็เก็บมันให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ คุณรู้มะในขณะที่คุณกำลังจับผีอยู่นั้นเนี่ย มันจะช่วย save เพื่อนของคุณได้ดีเลยทีเดียว โอเค let's go ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนเอาปุ่มลิฟต์ออกไปทั้งหมดเลยนะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่เนี่ยโอ๊ยไปกันเถอะ กดปุ่ม B1 เลย
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงชั้น B1 แล้วนะคะที่เดิมที่คุณเคย ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าคุณลุยจิค่อนข้างเป็นคนที่จะขี้ตกใจมากเลยทีเดียวเอาจริงเป็นเราเราก็น่าจะตกใจปะ <laughs> เดินเดินมาอยู่ดีๆก็คือรูปตกลงมาแตกซะงั้น <laughs> แกล้งศาสตราจารย์หน่อยได้ไหม <laughs> โอเคค่ะพอละเดี๋ยวเราเข้าไปที่โรงจอดรถกันดีกว่าเนาะ โอเคเข้ามาแล้วนะคะก็เจอคุณกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ยนี่มันพนักงานที่ล็อบบี้ใช่ไหม information ของเรานั้นน่ะเอาตกใจอีกนะคะ <laughs> ฝั่งนี้ก็ตกใจฝั่งนู้นก็ตกใจเอาเข้าไปนะคะอ้าวศาสตราจารย์ทิ้งกันเฉยเลยอะไรกันวะเนี่ย เอาละค่ะชั่วโมงนี้ก็คือชั่วโมงแห่งการปราบผีนะคะลุยจิปราบผีมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนื่องจากว่าผีตัวนี้เนี่ยก็จะมีความยากขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะเราก็จะต้องทำการกระโดดให้แบบของเขาหลุดจากมือก่อนนะคะแบบนี้เลยแล้วก็ทำการฉายไฟและดูดจ้าดูดเสร็จปุ๊บพอเต็มแล้วก็ทำการฟาดค่ะเคี่ยนนางนะคือผี reception เนี่ยก็จะมีความฉลาดมากกว่าผีธรรมดาเล็กน้อยนะคะน่าจะต้องฉลาดกว่าอยู่ละมีความพิเศษมากกว่า เอาละค่ะตอนนี้ก็ปราบนางได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็ยังมีความดื้ออยู่ไหมต้องเอาหมวกไปด้วยนะคะเดี๋ยวยูนิฟอร์มไม่ครบเนาะเรียบร้อยจ้าตอนนี้เราก็ได้ปุ่มลิฟต์มาทั้งหมด2ปุ่มแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเลขอะไรบ้างเนาะโอ้ยโอเคทุกคนเราได้ชั้นที่1กับ5นะคะตอนนี้สามารถไปต่อชั้นอื่นได้ละนะคะจะได้ไม่เบื่อกันอีกต่อไปเนาะจะได้ดูอะไรใหม่ๆกันบ้างนี่ค่ะ1กับ5เอาให้ศาสตราจารย์อีแกตเลย
โอ้โห นี่มันปุ่มลิฟต์ชัดๆเลย ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าผีพวกนี้จะเอามันไป แต่นี่มันแค่2เองนะ อาจจะมีผีตัวอื่นที่มีปุ่มเหล่านี้อยู่ก็เป็นได้ใช่ไหมไม่เป็นไร ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เดี๋ยวไปที่รถของฉันกัน ฉันมีบางอย่างที่น่าสนใจจะโชว์ให้นายดูล่ะ
เอาละค่ะทุกคนและนี่ก็คือแลบที่อีแกตบอกนะคะเป็นแลบขนาดพกพาแข็งแรงปลอดภัยและก็ยังมีเครื่องปรับอากาศอีกด้วยจ้าเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Professor อีแกตกันนิดนึงเนาะเนื่องจากว่า Professor เนี่ยเขาเป็นนักวิจัยเกี่ยวกับผีนะคะแล้วก็ชอบทำการสะสมผีต่างๆนู่นนี่นั่นเก็บไว้เป็นคอลเลกชันสุดแสนจะล้ำค่าเลยทีเดียวสำหรับใครที่สงสัยนะคะว่า Professor อีแกตเนี่ยมาได้ยังไงเนาะก็ได้รับการเชิญมาเช่นเดียวกับแก๊งมาริโอเลยแต่ว่าในการเชิญเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะมีคอลเลกชันผีมากมายมหาศาลและสุดแสนจะล้ำค่ารวบรวมมาจากทั่วโลกเลยทีเดียวพอได้ยินงี้ปุ๊บ Professor จะพลาดได้ยังไงในเมื่อเขาเป็นนักวิจัยเกี่ยวกับผีแล้วก็ชอบสะสมคลั่งไคล้ในการสะสมผีมากขนาดนี้ด้วยก็คือมาเลยจ้าพอมาถึงปุ๊บโอเคฉันถูกหลอก <laughs> นะคะก็เพิ่งจะแบบตาสว่างอะไรงี้พอมาถึงปุ๊บนะคะเจ้าของโรงแรมก็จับอีแกตเลยจ้าแล้วก็เอาคอลเลคชันผีต่างๆไปและในที่สุดเขาก็ปล่อยคิงบูออกมาเท่าที่เราทราบคร่าวๆนะคะคุณเฮเลนเกลฟลี่เนี่ยเป็น big fan ของคิงบูเลยทีเดียวนะดังนั้นจึงเกิดลุยจิ แมนชั่น 3 ขึ้นมาจ้าทีนี้คุณอีแกตเนี่ยก็เลยขอให้ลุยจินะคะไปรวบรวมผีต่างๆที่เป็นคอลเลคชันของนางเนี่ยกลับมาคืนนางให้ทีเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจกันอีกนิดนึงเนาะนี่ทุกคนเห็นแมงมุมปะนี่ก็คือโดนกัดเลยนะคะเนี่ยเราต้องทำการสาดไฟใส่นางนะคะกระโดดเพื่อที่จะให้นางออกไปไกลๆจากตัวเรานิดนึงเนาะถ้าใกล้ก็คือเดี๋ยวแบบหัวใจเราจะแตกสลายนะคะตอนนี้ก็เหลือ89ละ <laughs> เศร้าไม่ไหวนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปทำการหาหัวใจมาเติมสักนิดนึงเดี๋ยวเราจะขออนุญาตทำการนำ VB ที่ศาสตราจารย์อีแกตให้เรามานะมาติดตั้งไว้ในลิฟต์ก่อนเพื่อที่จะได้ทำการติดต่อคุณอีแกตได้ง่ายๆเนาะก็ตอนนี้สรุปว่าเรามีผู้ช่วยทั้งหมด2ชีวิตด้วยกันได้แก่น้องพอเทอร์พับและศาสตราจารย์อีแกตนะคะตอนนี้ก็ไม่โดดเดี่ยวกันอีกต่อไปละ
ฮัลโหลลุยจิดูเหมือนว่า VB จะทำการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ต่อไปนี้เราก็จะสามารถดู map ในแต่ละชั้นได้อย่างสบายบรือสะดือโบรเลยทีเดียวนะคะเราจะทำการนำปุ่มลิฟต์ที่เราได้มาทั้ง2ปุ่มเนี่ยใส่เข้าไปในหลุมนี้เลยนะคะเพื่อที่จะได้ทำการกดไปชั้นอื่นได้อย่างง่ายๆนะคะในส่วนของปุ่มลิฟต์ที่เราได้มานั้นก็จะมีชั้น1กับชั้น5เนาะในส่วนของชั้น1นั้นเนี่ยเราสามารถเดินขึ้นบันไดได้อยู่นะคะแต่รู้สึกว่าถ้าชั้น2ขึ้นไปเนี่ยต้องทำการขึ้นลิฟต์ไปเนาะ เราจะเริ่มจากชั้นไหนก่อนดีชั้น 5 ดีไหมคะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดห้องพักเราจะอยู่ชั้น 5 ถูกไหมเดี๋ยวเราจะไปทำการสืบเสาะหาร่องรอยข้อมูลหลักฐานต่างๆเนาะเพื่อดูว่าเราจะช่วยเพื่อนๆเราได้ยังไงนะคะ ชาวแก๊งของเราก็มีเจ้าหญิงพีช Mario แล้วก็เจ้า Toad ทั้ง 3 ตัวถูกไหมคะโดนจับไปหมดเลยจ้าเหลือเราอยู่คนเดียวนะคะ ความหวังของหมู่บ้าน และต่อไปนี้นะคะ เราก็สามารถดู map ได้ผ่านทาง VB เมนูเลย ในส่วนของ map นั้นจะสามารถช่วยคุณในการสำรวจชั้นใหม่ๆได้มากโขเลยทีเดียว ในระหว่างที่เรากำลังทำการสำรวจเนี่ยก็อย่าลืมตามล่าหาปุ่มลิฟต์ด้วย เพื่อที่จะทำการสำรวจในชั้นใหม่ๆ แล้วก็เราอาจจะเจอเพื่อนของเราเนี่ยในชั้นต่างๆ ได้เช่นกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการสำรวจนะคะ เราก็ต้องทำการทดสอบระบบ VB Communication โดยการกดเปิด VB ที่ปุ่มบวกในจอยสติ๊กของเรานะคะ แล้วก็ทำการเลือก EGAT Hotline
ฉันจะรอนายนะลุยจิ
ละค่ะวันนี้เราก็ได้ทราบวิธีเล่นกันมาคร่าวๆแล้วเนาะในส่วนของ story นั้นก็รู้มากพอสมควรเลยทีเดียวค่อนข้างที่จะเข้าใจต้นเหตุของปัญหาต่างๆแล้วนะ และเราก็ได้ทำภารกิจช่วยศาสตราจารย์อีแกรดได้สำเร็จเนาะได้รู้ประวัติของเขาด้วยว่าโอ๊ยมายังไงเป็นใครมาจากไหน และในส่วนของเพชรนั้นเราก็ได้มาทั้งหมด 3 ดวงด้วยกันนะคะ จากทั้ง 3 ชั้นเนาะสำหรับวันนี้ก็น่าจะต้องทำการจบ EP แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบลุยจิ แมนชั่น 3 EP ที่ 1 ก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้เรากันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย